ริดสีดวงแย่แก้ยังไง ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เลื่อนหายไปจะได้หาเจอ หลังจากที่ทุกคนท่องเที่ยวกลับมา หลายๆ คนอาการริดสีดวงแย่ลง ทั้งปวดบวมอักเสบถ่ายแล้วมีเลือดปน หรือริดสีดวงยื่นออกมามากกว่าเดิม สาเหตุนะครับมาจากช่วงที่เราไปเที่ยว เราไม่ได้ระมัดระวังเรื่องอาหารทำให้เราได้รับเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคริดสีดวงนั่นเอง เคสนี้นะครับหลังจากไปเที่ยวลูกค้ามีอาการเลือดไหลทุกครั้งที่ถ่ายเป็นอย่างนี้มาหนึ่งเดือน กินเลเวอร์เซ่ไปเพียงแค่ สอง วัน วันละ สอง แคปซูลก่อนนอน เลือดหยุดไหลเลยครับ แถมขับถ่ายดีขึ้น ส่วนเคสนี้หลังจากเที่ยวริดสีดวงอักเสบยื่นออกมา และมีอาการปวดบวมด้วย สั่งรีเวอร์เซ่ไปลองก่อน หนึ่ง กล่อง กินไป สอง วัน วันละ สอง แคปซูลก่อนนอน ไม่ปวดเวลาถ่าย ขับถ่ายง่ายขึ้น ติ่งเล็กลง ไม่ปวดแล้วรีเวอร์เซ่แคปซูลหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแคปซูล สอง ชั้นทำมาจากไฟเบอร์คุณภาพสูง พอเรากินเข้าไปแคปซูลชั้นแรกจะไปที่กระเพาะอาหาร ร่างกายจะดูดซึมน้ำมันสกัดจากเมล็ดเอลเดอร์เบอร์รี่ ช่วยลดการอักเสบปวดบวม ส่วนแคปซูลชั้นที่ สอง จะไปแตกตัวที่ลำไส้และปลดปล่อยจุลินทรีย์ตัวดีสี่สายพันธุ์ ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ปนมากับอาหารทำให้เลือดหยุดไหลเวลาถ่ายริดสีดวงยุบและป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นริดสีดวงอีกสำหรับคนที่สนใจนะครับ พิมพ์สนใจไว้ใต้คอมเมนต์ จะมีน้องๆแอดมินติดต่อกลับไปให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณครับ